คนทำความดีแต่ไม่ละเว้นความชั่ว ก็เหมือนคนแต่งตัวดีแต่ไม่ได้อาบน้ำ ก่อนที่จะพูดอะไร ให้ถามตัวเองว่า ที่จะพูดนี้จำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพูด นี่เป็นขั้นต้นของการอบรมใจ เพราะถ้าเราควบคุมปากตัวเองไม่ได้ เราจะควบคุมใจได้อย่างไร อย่ามัวหาเงินจนไม่มีเวลาหาตัวเอง เวลาโกรธขึ้นมา ด็อกเตอร์กับป สี่ ก็โง่พอๆกัน หากมีปากไว้แค่กินข้าว หรือนินทาชาวบ้าน สู้เกิดเป็นใบ้ดีกว่า ยังไม่ต้องสร้างวจีกรรม จงรักษาความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ คนเดี๋ยวนี้มันจันไร รักษาความถูกใจมากกว่าความถูกต้อง กรรมนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมากที่สุด ไม่มีอะไรเหนือกรรม โลกอันนี้ไม่มีสิ่งใดเหนือกรรม